โครงการสำรวจออกแบบถนนต่อเชื่อม ถนนพุทธมณฑลสาย 3 กรุงเทพมหานคร ถึงทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 340 จังหวัดปทุมธานี การเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วของเมืองฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และปทุมธานีทำให้เส้นทางการคมนาคมขนส่งของย่านนี้ในปัจจุบันมีปัญหาการจราจรติดขัดเป็นอย่างมาก กรมทางหลวงชนบทตระหนักถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น ประกอบกับมีข้อเสนอแนะ และข้อสั่งการในการบรรเทาปัญหาให้ครอบคลุม จึงได้ทบทวนแนวทางต่างๆ และได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษา เป็นผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบ เพื่อพัฒนาแนวสายทาง โดยมีแนวคิดในการพัฒนาโครงการ คือ เป็นแนวเส้นทางที่มีศักยภาพเพียงพอที่จะพัฒนาให้เป็นโครงข่ายถนน ตามแนวเหนือใต้ ด้านทิศตะวันตกของทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 ถนนกาญจนาภิเษกได้ โดยมีความสะดวกและปลอดภัย สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์จังหวัดในการแก้ไขปัญหาจราจร สนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ด้านเศรษฐกิจและสังคม และตอบสนองความต้องการเดินทางของประชาชนได้ โดยใช้ระยะเวลาในการศึกษา 540 วัน เริ่มปฏิบัติงานวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ในการดำเนินงานโครงการกรมทางหลวงชนบทให้ความสำคัญกับการรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก จึงได้จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในรูปแบบของการสื่อสารออนไลน์ และการจัดกิจกรรมในพื้นที่ เพื่อเสนอแนวคิดในการพัฒนา โดยนำข้อคิดเห็น และข้อห่วงกังวล ที่ได้รับในแต่ละครั้งมาประกอบการพิจารณา ร่วมกับการเข้าสำรวจสภาพพื้นที่ เพื่อให้ได้แนวเส้นทางที่มีความเหมาะสม ตามหลักวิศวกรรมและความปลอดภัย มีความคุ้มค่าในการลงทุน และส่งผลกระทบต่อประชาชนให้น้อยที่สุด แนวเส้นทางโครงการมีจุดเริ่มต้นของแนวเส้นทางบนถนนพุทธมณฑลสาย 3 บริเวณกิโลเมตรที่ 9+400 หน้าหมู่บ้านกลานาดา ปิ่นเกล้า แนวเส้นทางทับซ้อนกับถนนพุทธมณฑลสาย 3 จนถึงทางรถไฟสายใต้ จากนั้นเบี่ยงซ้ายมุ่งหน้าทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ข้ามทางรถไฟสายใต้ คลองมหาสวัสดิ์และทางหลวงชนบท นบ 5029 ถนนบ้านปลายบาง บ้านคลองมหาสวัสดิ์ แนวเส้นทางบรรจบ และซ้อนทับกับทางหลวงชนบท นบ 1011 ถนนกรุงนนท์จงถนอม เริ่มจากบริเวณทางโค้งที่ตั้งร้านสีไพลค้าเหล็ก และวัสดุก่อสร้าง ระยะทางประมาณ 500 เมตร จนถึงบริเวณทางเข้าหมู่บ้าน สุภาลัยโมดา โดยแนวเส้นทางอยู่ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน และจะเบี่ยงขวาไปทางทิศเหนือ ตรงไปบรรจบกับทางหลวงชนบท นบ 1001 ถนนซอยวัดพระเงิน และใช้แนวเส้นทางไปตามทางหลวงชนบท นบ 1001 ประมาณ 1,500 เมตร ถึงบริเวณจุดตัดกับโครงการถนนต่อเชื่อม ถนนนครอินทร์ ศาลายา จากนั้นแนวเส้นทางเบี่ยงซ้าย แยกผ่านพื้นที่ว่าง ด้านซ้ายของทางหลวงชนบท นบ 1001 มุ่งทิศเหนือ ตัดผ่านทางหลวงชนบท นบ 1026 ถนนซอยกันตนา บริเวณห่างจากโรงเรียนราชวินิตนนทบุรี ด้านทิศตะวันตกประมาณ 300 เมตร แนวเส้นทางตัดผ่านคลองบางใหญ่ และทางหลวงชนบท นบ 5005 ถนนประชาอุทิศ วัดหลังบาง บริเวณห่างจากวัดต้นเชือก ด้านทิศตะวันออกประมาณ 500 เมตร แนวเส้นทางมุ่งทิศเหนือ ข้ามผ่านทางหลวงพิเศษ ระหว่างเมืองหมายเลข 81 สายบางใหญ่ กาญจนบุรี ตัดผ่านคลองราชประเสริฐ แนวเส้นทางเบี่ยงขวาเล็กน้อย ตัดผ่านทางหลวงชนบท นบ 1009 ถนนเลียบคลองถนน บริเวณห่างจากคลองประปา ด้านทิศตะวันตกประมาณ 1,300 เมตร และถนนฉลองราชรัชกาลที่ 9 และคลองวาเดียว บริเวณห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ ด้านทิศตะวันออกประมาณ 600 เมตร ผ่านคลองผู้ใหญ่ชิด จากนั้นแนวเส้นทางเบี่ยงซ้าย ผ่านคลองสมนึก ห่างจากโรงเรียนบ้านหนองพลาวงาย ด้านทิศตะวันออกประมาณ 300 เมตร และคลองมาบแจ๊ะห่างจากคลองประปา ด้านทิศตะวันตกประมาณ 600 เมตร จากนั้นแนวเส้นทางเบี่ยงขวาเล็กน้อย ผ่านพื้นที่ว่างระหว่างหมู่บ้านทิพพิมาน กับหมู่บ้านเดอะแพลน กาญจนาภิเษกบางใหญ่ ตัดกับทางหลวงชนบท นบ 1002 ถนนวัดลาดประดุก ห่างจากคลองประปา ด้านทิศตะวันตกประมาณ 500 เมตร แนวเส้นทางมุ่งทิศเหนือ ขนานกับคลองประปา ประมาณ 1,500 เมตร และเบี่ยงขวาไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตัดผ่านคลองประปา ผ่านทางเข้าวัดมะสง ห่างจากวัดมะสง ด้านทิศตะวันออกประมาณ 500 เมตร จากนั้นแนวเส้นทางเบี่ยงขวาเล็กน้อย ผ่านพื้นที่ว่าง ระหว่างหมู่บ้านวรลักษณ์กับหมู่บ้านนันทิชา 3/8 และตัดกับทางหลวงชนบท นบ 1013 ถนนบ้านกล้วยไทรน้อย ผ่านคลองพระพิมล ห่างจากโรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อย และวัดไทรน้อย ด้านทิศตะวันตกประมาณ 40 เมตร และเบี่ยงขวาเล็กน้อย มุ่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตัดผ่านทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3215 ถนนบางกลวยไทรน้อย คลองตาคล้าย และคลองลากค้อน ห่างจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3215 ด้านทิศเหนือประมาณ 700 เมตร และแนวเส้นทางเบี่ยงซ้าย มุ่งทิศเหนือ ตัดผ่านคลองดำรี ข้างบริษัทพลีมาฟู้ดซัพพลายจำกัด ด้านทิศตะวันออก และคลองลากค้อน ห่างจากมัสยิดดารุนอาบิดิน ด้านทิศตะวันตกประมาณ 550 เมตร จากนั้นแนวเส้นทางเบี่ยงขวาเข้าบรรจบกับทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 340 ถนนบางบัวทอง สุพรรณบุรี ชัยนาท ประมาณกิโลเมตรที่ 8+200 รวมระยะทางประมาณ 25.56 กิโลเมตร โดยมีรูปแบบของถนนโครงการเบื้องต้น เป็นถนนระดับดิน ขนาด 10 ช่องจราจรไปกลับ เขตทางกว้าง 60 เมตร ประกอบด้วย ถนนหลักและทางขนาน โดยทางหลักเป็นถนนขนาด 6 ช่องจราจรไปกลับ ความกว้างช่องจราจร 3.50 เมตร ไหล่ทางซ้ายกว้าง 1.50 เมตร แบ่งทิศทางจราจรด้วยเกาะกลางกว้าง 3.10 เมตร ส่วนทางขนานเป็นถนนขนาด 2 ช่องจราจร ความกว้างช่องจราจร 3 เมตร ไหล่ทางกว้าง 2 เมตร แบ่งจราจรทางหลักและทางขนานด้วยเกาะฉนวนกว้าง 4.40 เมตร บริเวณทางแยกออกแบบเป็นสะพานลอยคู่ขนาด 3 ช่องจราจร มีทางขนานอย่างน้อยข้างละ 2 ช่องจราจร ความกว้างช่องจราจร 3.50 เมตร ไหล่ทางซ้ายกว้างข้างละ 2 เมตร ควบคุมการจราจรบริเวณทางแยกด้วยสัญญาณไฟจราจร หรือวงเวียน เขตทางกว้าง 60 เมตร ส่วนสะพานข้ามคลองสายหลักเป็นสะพานคู่ขนาด 3 ช่องจราจร ความกว้างช่องจราจร 3.50 เมตร ไหล่ทางซ้ายกว้างข้างละ 2 เมตร สำหรับถนนคู่ขนานเป็นสะพานข้ามคลองข้างละ 2 ช่องจราจร ความกว้างช่องจราจร 3.50 เมตร พร้อมก่อสร้างทางกลับรถเป็นถนนระดับดิน 1 ช่องจราจร มีความกว้างช่องจราจร 4.50 เมตร และทางเท้ากว้าง 3.95 เมตร เขตทางกว้าง 65 เมตร การออกแบบแนวเส้นทางและทางร่วมทางแยกแต่ละจุดได้พิจารณาให้มีความเหมาะสม โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้เส้นทางให้มากที่สุด และเกิดผลกระทบกับประชาชนให้น้อยที่สุด ซึ่งผลกระทบส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นช่วงก่อนและระหว่างการก่อสร้าง ผลกระทบที่สำคัญได้แก่ เสียงดัง ฝุ่นละออง น้ำท่วมขัง การใช้น้ำเพื่อการเกษตร ความไม่สะดวกในการเข้าออกพื้นที่ น้ำเสีย ขยะมูลฝอย ความเครียด ความเดือดร้อนรำคาญ การสูญเสียที่ดิน และสิ่งปลูกสร้าง โดยมีมาตรการในการป้องกันและแก้ไขผลกระทบประกอบด้วย ด้านเศรษฐกิจสังคมและการโยกย้ายเวนคืน ประชาสัมพันธ์การก่อสร้างให้ประชาชนทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 30 วัน จัดให้มีศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับความเดือดร้อนรำคาญที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้าง แจ้งข้อมูลผู้ป่วยหรือผู้ทุพพลภาพให้เจ้าหน้าที่ทราบเพื่อรับคำแนะนำเรื่องความช่วยเหลือ การโยกย้ายเวนคืนต้องปฏิบัติงานเวนคืนตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ พุทธศักราช 2562 เสียงและความสั่นสะเทือน กำหนดเวลาก่อสร้างที่มีเสียงดังในช่วงกลางวัน บำรุงรักษาเครื่องจักรให้มีสภาพดีอยู่เสมอ ควบคุมความเร็วของรถบรรทุกในช่วงที่ขับผ่านชุมชน ติดตั้งกำแพงกันเสียงชั่วคราว ส่วนในระยะดำเนินการต้องติดตั้งกำแพงกันเสียงถาวร คุณภาพอากาศ ฉีดพรมน้ำเป็นประจำทุกวัน อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง ในบริเวณพื้นที่ก่อสร้าง ต้องปิดคลุมท้ายรถบรรทุกที่ใช้ขนส่ง จัดให้มีจุดล้างตัวรถและล้อรถ จัดเจ้าหน้าที่รถสำหรับเก็บกวาดดิน ทราย โคลน ควบคุมความเร็วของรถบรรทุกในช่วงที่ขับผ่านชุมชน ตรวจสอบเครื่องจักรและยานพาหนะที่ใช้ให้อยู่ในสภาพดี ในระยะดำเนินการให้ปลูกต้นไม้บริเวณทางเท้า ดูดซับฝุ่นละออง ควัน ไอเสีย การระบายน้ำ ติดตั้งตาข่ายรองรับตะกอนดินและเศษวัสดุต่างๆ มีระบบระบายน้ำจากโครงสร้างทางแยกต่างระดับ สะพาน หรือจุดตัดเส้นทางน้ำ เพื่อป้องกันน้ำท่วม มีท่อลอดถนนเพื่อส่งน้ำให้แปลงนาที่แนวถนนตัดผ่านตรงกลาง เอื้อประโยชน์ด้านการเกษตร สาธารณสุขและความปลอดภัย ฉีดพรมน้ำทุกวัน ล้างรถและล้อรถ ปิดคลุมท้ายรถบรรทุก ตรวจสอบสภาพรถและอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพดี ติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสีย จัดวางถังขยะในแต่ละจุด ห้ามเผาขยะในบริเวณที่พักคนงาน จัดให้มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล ให้คนงานอย่างเพียงพอ การคมนาคมขนส่ง ประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงกำหนดการก่อสร้าง และแนะนำเส้นทางเลี่ยงการก่อสร้าง ติดตั้งสัญญาณไฟ ป้ายเตือน และป้ายห้ามสำหรับผู้ใช้เส้นทาง ควบคุมความเร็วของรถบรรทุกในช่วงที่ขับผ่านชุมชน หลีกเลี่ยงการขนส่งในช่วงเวลาเร่งด่วน ประสานงานสถานีตำรวจ จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก ในเส้นทางการขนส่งวัสดุอุปกรณ์ จัดเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัย หน้าสถานศึกษา ส่วนผลกระทบอื่น ๆ ได้จัดเตรียมมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นไว้เรียบร้อยแล้ว กรมทางหลวงชนบทมุ่งหวังที่จะให้การพัฒนาแนวเส้นทางของโครงการนี้ เป็นเส้นทางที่ช่วยแบ่งเบาปริมาณการจราจรบนทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 ถนนกาญจนาภิเษกและเชื่อมต่อโครงข่ายการคมนาคมขนส่งของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 338 ถนนบรมราชชนนี ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3215 ถนนบางกรวยไทรน้อย และทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 340 ถนนบางบัวทอง สุพรรณบุรี ชัยนาท รวมทั้งถนนในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทในพื้นที่นนทบุรี และปทุมธานีได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งยกระดับถนนให้มีความสะดวกและปลอดภัย รองรับการเจริญเติบโตของเมือง เชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และตอบสนองการเดินทางของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป